สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา รีวิวนะครับตัว netpie นะครับ netpie นะครับที่รับค่าเซนเซอร์ จาก dht 22 นะครับ dht 22 นะครับ ตอนนี้เราจะทำการทดลองเอา dht 22 นะครับ ผ่านตัว esp8266 นะครับ เพื่อให้มาแสดงค่าบนหน้าเว็บ นะครับ หน้าเว็บลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวนี้บอกอะไรครับ ก็คือสามารถบอก ความชื้นสัมผัสได้นะครับ บอกอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็บอกองศาที่เป็นฟาเรนไฮต์นะครับ เมื่อเราทำการที่จะเปลี่ยนแปลงค่า นะครับ ลองทดสอบดูนะครับ ค่าก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ เปลี่ยนแปลงได้นะครับ นะฮะตาม เซนเซอร์เลยนะครับ ตามตัวเซนเซอร์ก็จะส่งค่ามาอย่างตัว netpie นะครับ เพื่อที่จะ โชว์นะครับเพื่อที่โชว์ นะครับ ค่าตามนี้นะครับฉะนั้น โค้ดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีการแก้ไขเล็กน้อยจากของในเน็ตนะครับ เพราะว่าเอาของเน็ตมาแล้วรู้สึกว่าจะมีปัญหานะครับ ก็คือไม่สามารถรันได้นะครับ มีการ error นะครับ ตรงค่า ตรงนี้นะครับ ตรงค่า float นะครับ เพราะในเน็ตเขาจะให้ค่า int มานะครับ ซึ่งเราพอเอาค่า int มาแล้วมาใส่ get นะครับ มันไม่สามารถแสดงค่าโชว์ได้นะครับ พอเราใช้ read ก็ไม่สามารถอ่านค่าได้หรือมาแสดงโชว์ได้ นะครับ แต่เราไปทำโดยที่ไม่ผ่าน netpie เนี่ยสามารถโชว์ได้อ่านค่าได้จากตัวเซนเซอร์นะครับ ออกพอร์ต serial ได้นะครับ แต่คราวนี้แต่ถ้าเกิดจะให้มันออกตรงตัว netpie นะครับ มันจะไม่ออกให้แบบนี้นะครับ มันจะขึ้น error แล้วมันจะขึ้นว่าไม่สามารถอ่านค่าจากตัวเซนเซอร์ได้ครับผมนะฮะถ้าสนใจคลิปนี้นะครับ หรือสนใจสอบถามนะครับว่าทำยังไงนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็แนะนำนะครับ สวัสดีครับ